สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามฟังรายการคุยเรื่องเก่าเล่าความหลัง เราพบกันเป็นประจำทุกวันศุกร์เวลาประมาณ แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาที ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ และทางเว็บไซต์ NURADIO ดอท เอ็น ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช โดยมีผมธนบัตรใจอิน อาจารย์ประจำภาควิชาภาษาไทยคณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวรเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ ทุกท่านครับเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอดีตได้ แต่สิ่งที่เราทำได้ คือการเรียนรู้อดีตจากเรื่องราวต่างๆที่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว เพื่อที่จะปรับประยุกต์ใช้ในปัจจุบันนะ เพราะว่าปัจจุบันก็เป็นรากฐาน เป็นพื้นฐานของอนาคต เรามาช่วยกันต่อลมหายใจให้กับความทรงจำเก่าๆ ให้ได้มีชีวิตกับสังคมร่วมสมัยอีกครั้ง ก็จะเป็นการทำให้อดีตและปัจจุบันสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีคุณค่านะครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักและผ่านพบความผูกพันระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ ซึ่งเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกันชนิดที่แยกจากกันไม่ได้ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ยุคกี่สมัยนะ โดยเฉพาะความผูกพันระหว่างคนกับสายน้ำ ซึ่งอาจกล่าวได้ว่าน้ำเป็นสิ่งสำคัญที่หล่อหลอมทำให้เกิดวัฒนธรรมไทยก็ว่าได้นะฮะ ชีวิตของคนไทยผูกพันกับสายน้ำนะฮะมาเนิ่นนาน ซึ่งสะท้อนให้เห็นจากวัฒนธรรมหรือว่าประเพณีที่เกี่ยวข้องกับน้ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านชาววังนะโดยทั่วไปเรามักจะได้ยินคำกล่าวว่าเดือนสิบเอ็ดน้ำนอง เดือนสิบสองน้ำทรง เดือนอ้ายเดือนยี่น้ำก็ลี่ไหลลงนะครับ เป็นคำกล่าวที่สะท้อนถึงความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ หรือว่าระหว่างคนกับสายน้ำได้เป็นอย่างดีนะครับ วันนี้เราจะพาคุณผู้ฟังย้อนรอยนะไปสัมผัสกับอัตลักษณ์ที่เคยโดดเด่น ของจังหวัดพิษณุโลก หรือที่รู้จักกันในนามเมืองสองแคว ซึ่งก็คือเรือนแพริมสองฝั่งแม่น้ำน่านนั่นเองนะครับ หลายท่านอาจจะเคยได้ยินคำขวัญของจังหวัดที่ว่าพระพุทธชินราชงามเลิศถิ่นกำเนิดพระนเรศวร สองฝั่งน่านล้วนเรือนแพ หวานฉ่ำแท้กล้วยตาก ถ้ำและน้ำตกหลากตระการตา นะคำว่าสองฝั่งน่านล้วนเรือนแพนี่เองที่ สะท้อนให้เห็นความผูกพันอันยาวนานระหว่างชาวพิษณุโลกกับสายน้ำ นะฮะ จังหวัดพิษณุโลกหรือว่ารู้จักกันในชื่อเมืองสองแควก็เป็นเมืองที่เติบโตมาจากฐานทรัพยากรน้ำเป็นสำคัญนะครับ โดยมีแม่น้ำสายหลักที่ไหลผ่านกลางเมืองคือแม่น้ำน่านนะ การเติบโตของเมืองก็ควบคู่ไปกับเส้นทางน้ำที่ไหลผ่าน เกิดเป็นวิถีชีวิตที่อยู่คู่กับน้ำในชื่อเรือนแพพิษณุโลกนะ แม้กระทั่งคำขวัญของจังหวัดดังกล่าวก็ได้บรรยายถึงสภาพเรือนแพที่มีอยู่คาคล่ำริมสองฝั่งแม่น้ำน่าน แต่หากเราได้ไปเยือนพิษณุโลกนะในเวลานี้นะครับ เรือนแพที่เลื่องชื่อก็ได้จากหายไปเสียแล้ว อาจจะเป็นแค่ความทรงจำของคนพิษณุโลกนะ เนื่องจากปัจจุบันเนี่ยจำนวนเรือนแพลดลง จนแทบไม่มีเรือนแพใน บริเวณตัวเมืองให้เห็นนะครับหรือว่ามีอยู่ก็น้อยเต็มที ก็กลายเป็นที่น่าเสียดายนะครับเพราะว่าคำขวัญนนั้นก็อาจจะบ่งบอกอัตลักษณ์แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับภาพทัศนียภาพที่อาจจะต้องการเห็นจากคำขวัญเนี่ยก็อาจจะไม่ได้พบพานอีกนะครับเพราะฉะนั้น อย่างที่กล่าวว่าพิษณุโลกเนี่ยเป็นเมืองที่มีความสำคัญในหน้าประวัติศาสตร์ไทยอย่างมากนะครับที่เราเรียกว่าเมืองสองแควเนี่ยเหตุใดจึงเรียกเช่นนี้นะครับก็เพราะว่าสมัยก่อนในบริเวณดังกล่าวมีแม่น้ำสองสายไหลผ่านเมืองก็คือแม่น้ำน่านและแม่น้ำแควน้อยนะฮะโดยแม่น้ำน่านไหลผ่านเข้าตัวเมืองจวบจนปัจจุบันก็ยังไหลอยู่ในเส้นทางนี้อยู่ส่วนแม่น้ำแควน้อยนะเปลี่ยนทิศทางในการไหลผ่านจากเดิมเนี่ยไหลลงใต้ขนานกับแม่น้ำน่านผ่านเมืองสองแควหรือว่าเมืองพิษณุโลก แล้วก็ไหลลงแม่น้ำน่านใต้ไปที่อำเภอท่าลอดจังหวัดพิจิตร ปัจจุบันได้ไหลลงจากเทือกเขาทางทิศตะวันออกลงแม่น้ำน่านเหนือตัวเมืองขึ้นไปประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรนะครับทั้งนี้เนี่ย แม่น้ำน่านที่ไหลผ่านตัวเมืองพิษณุโลกก็กลายเป็นชุมทางสำคัญโดยในช่วงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้า ราวสมัยรัชกาลที่สี่นะครับจังหวัดพิษณุโลกหรือว่ามณฑลพิษณุโลกนะเป็นแหล่งค้าขายที่นิยม นะส่งผลให้มีการอพยพย้ายถิ่นมายังเมืองพิษณุโลกหรือว่า หัวเมืองเหนือนะจนไม่มีที่พักอาศัยนะก็อาจจะมีการต่อแพอาศัยอยู่ริมน้ำนะครับราว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เนี่ยต่อมานะครับมีเรื่องราวการเก็บเงินค่าเช่าแพหลังละ ห้าร้อย หกร้อย บาทต่อเดือนนะฮะเนื่องจากชุมชนชาวแพเนี่ยก็ถือว่าเป็นชุมชนประเภทบุกรุกนะฮะเทศบาลเมืองพิษณุโลกได้ออกใบอนุญาตเลขที่ นะครับมีการนำระบบไฟฟ้าเข้ามายังแต่ละแพแต่ละเรือนด้วยนะครับ เรือนแพริมฝั่งแม่น้ำด้านทิศตะวันออกหรือว่าด้านฝั่งซ้ายของลำน้ำน่านนะเรือนแพแถบนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ชิดกับย่านใจกลางเมืองหรือว่าศูนย์กลางความสำคัญของเมืองนะเรือนแพที่จอดริมฝั่งด้านนี้ก็จะเรียกว่าเรือนแพฝั่งพุทธบูชานะส่วนเรือนแพริมฝั่งน้ำด้านทิศตะวันตกหรือว่าด้านฝั่งขวาของลำน้ำน่านนะก็จะเรียกว่าเรือนแพวังจันทร์นะครับ ต่อมาราวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะเรือนแพได้ย้ายมาอยู่บริเวณหลังสะพานเอกาทศรสนะชาวแพก็มีการย้ายขึ้นมาอยู่บนบกเป็นจำนวนมากนะเริ่มมีธุรกิจร้านอาหารบนแพเข้ามานะครับต่อมาราวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะฮะชาวเรือนแพมีถิ่นฐาน ตั้งแต่บริเวณวัดใหญ่หรือว่าวัดพระพุทธชินราชนะฮะถึงวัดจุฬามณีเนี่ย มีจำนวนราว สอง ร้อยเจ็ดสิบห้า หลังนะฮะแต่ว่าด้วยฐานะที่ยากจนเนี่ยนะครับก็อาจจะมีการแบ่งชนชั้นต่างๆนะครับทีนี้เนี่ยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ก็มีโครงการยกระดับคุณภาพชีวิตชุมชนนะฮะผู้ด้อยโอกาสที่ด้านที่อยู่อาศัยเข้ามานะมีการดูแลชุมชนชาวแพนะครับมีหน่วยงานต่างๆนะครับกองทัพได้เข้ามาปรับปรุงเรือนแพให้กับชาวแพนะครับทีนี้เนี่ยต่อมาประชากรชาวแพลดน้อยลงเนื่องจากผู้คนได้ย้ายขึ้นมาอยู่อาศัยบนบกนะครับซึ่งจะเห็นว่าในยุคหนึ่งเนี่ยเรือนแพเคยตั้งเรียงรายหนาแน่นตั้งแต่บริเวณวัดใหญ่หรือว่าวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารไปจนถึงวัดจุฬามณี ทั้งนี้เนี่ยวัสดุและรูปแบบนะครับเรือนแพในสมัยก่อนก็อาจจะใช้วัสดุธรรมชาติเป็นหลักเช่นแฝกหรือว่าหญ้าคามุงหลังคานะครับหรือว่าใช้ไม้ไผ่นะครับซึ่ง สามารถลอยน้ำได้ตามวัสดุธรรมชาตินะฮะก่อนจะเปลี่ยนมาใช้สังกะสีหรือว่าแสดงให้เห็นการปรับตัวตามยุคสมัย นะครับแต่ว่าแก่นแท้ของเรือนแพก็คือการอาศัยอยู่บนน้ำนะครับ ส่วนอาชีพและสังคมของชาวแพส่วนใหญ่ก็มักจะประกอบอาชีพค้าขายรับจ้างการใช้แรงงานมีการติดต่อสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิดเหมือนญาติเหมือนน้องพี่นะฮะมีการช่วยเหลือแลกเปลี่ยนแรงงานในการบำรุงรักษาเรือนแพก็ถือว่าเป็นโครงสร้างสังคมที่พึ่งพาอาศัยกันอย่างสูงนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยบริเวณ สองฝั่งแม่น้ำน่านนะครับ เรายังเห็นภูมิปัญญาของชาวเรือนแพที่อิงอาศัยนะระหว่างมนุษย์กับสายน้ำนะฮะในหน้าน้ำหลากนี่นะครับชาวเรือนแพก็จะลอยตัวเหนือน้ำนะครับก็จะไม่มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมนะ แต่ในขณะที่น้ำลดลงนะก็จะเกิดตลิ่งนะครับแล้วก็ นำพาตะกอนต่างๆนะตลอดสองฝั่งแม่น้ำน่านทั้งตลิ่งนั้นก็จะกลายเป็นที่ปลูกผักพืชผักสวนครัวต่างๆก็จะเห็นการปรับตัวของมนุษย์นะในการอิงอาศัยอยู่กับธรรมชาติแล้วก็กลายเป็นวัฒนธรรมการใช้ชีวิตอย่างเฉพาะตัวของชาวพิษณุโลก ซึ่งต้องขอขอบคุณเว็บไซต์ River and Me สำหรับข้อมูลบทสัมภาษณ์จ่าสิบเอกทวีบุรณเขตคุณธรรมสถิตบุรณเขตจากพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านจ่าทวีและรวมถึงบทสัมภาษณ์คุณไพลินชูกลิ่นอดีตผู้พักอาศัยอยู่ในเรือนแพซึ่งเป็นข้อมูลสำคัญที่เป็นภาพ วิถีชีวิตโดยตรงของชาวพิษณุโลกกับเรือนแพนะครับ สำหรับพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านจ่าทวีมีเรือนแพจำลองหลากหลายรูปแบบที่ทำขึ้นจากแบบแปลนเรือนแพที่ปรากฏในพิษณุโลกทุกกระเบียดนิ้ว และยังเก็บรักษาภาพพื้นเมืองโบราณของเมืองพิษณุโลกเมื่อครั้งที่แม่น้ำน่านยังมีเรือนแพอยู่เต็มสองฝั่ง นอกจากนั้นเนี่ยนะครับในพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านจ่าทวีก็จะมีการเก็บรักษาเครื่องมือเครื่องใช้โบราณที่มีคุณค่าเชิงประวัติศาสตร์หลายชิ้นซึ่งถือว่าเป็นคลังความรู้เก่าแก่ประจำจังหวัดพิษณุโลก ดังที่กล่าวไปแล้วนะครับว่าแม่น้ำน่านนั้นเนี่ยแบ่งเมืองพระพิษณุโลกออกเป็นสองฝั่งก็คือฝั่งตะวันตก และฝั่งตะวันออกนะฮะอาจจะได้ยินอีกชื่อหนึ่งเรียกเมืองพิษณุโลกว่าเมืองอกแตกนั่นคือการ แบ่งแยกจากแม่น้ำนั่นเองนะครับการแบ่งแยกเนี่ยโดยมีแม่น้ำผ่ากลางเนี่ยนะครับก็เกิดความเจริญจากริมสองฝั่งน้ำแล้วก็ขยายออกเป็นเมืองในปัจจุบันนะฮะเกิดกลุ่มคนที่ทำงานรับจ้างนะทำเกษตรกรรมการนิยมปลูกเรือนแพในน้ำเพราะว่าง่ายต่อการออกไปทำงานการขนส่งสินค้า ซึ่งในอดีตนั้นเนี่ยนะครับถนนหนทางทางบกก็ยังไม่ได้สะดวกสบายเหมือนในปัจจุบันจากคำบอกเล่าของครูไพลินชูกลิ่นนะครับที่ระบุว่าตอนสมัยเด็กๆเนี่ยอยู่แพตั้งแต่คลอดเรียกได้ว่าเกิดบนเรือนแพนี้เลยความเป็นอยู่สมัยก่อนสะดวกสบายมากเพราะว่าอยู่บนแพอากาศเย็นและอากาศถ่ายเท แพก็ไม่ได้แคบนะสามารถอยู่กันทั้งครอบครัวเคยจัดงานเลี้ยงพระจัดงานแต่งปรับเปลี่ยนได้หมด ซึ่งจะว่าไปแล้วคนแพผูกพันกับชีวิตในแม่น้ำทุกสิ่งทุกอย่างทั้งซักผ้าอาบน้ำทำครัวขับถ่ายอยู่ในแพทั้งหมดเลย ซึ่งภาพเก่าที่ บันทึกนะเรือนแพกับ แม่น้ำน่านพิษณุโลกนะก็จะทำให้เห็นว่าชาวแพเองเนี่ยนะครับก็มีโฉนดที่ดินมีกรรมสิทธิ์ในที่ของตัวเอง แต่ก็จะมีบ้างที่ต้องย้ายจุดตั้งเรือนเพื่อไปตำแหน่งอื่นๆตามคำสั่งของเทศบาลเมืองพิษณุโลก นะฮะสำหรับเรือนแพก็มีลักษณะสะเทินน้ำสะเทินบกที่ปรับตัวเข้ากับธรรมชาติได้อย่างดี มีช่องเปิดของเรือนแพเป็นกลไกง่ายๆแต่สามารถทน ลมแรงในแม่น้ำในช่วงฤดูลมแรงได้ และมีชานบ้านซึ่งใช้ประโยชน์ได้หลากหลายนะครับเช่นเก็บของตากผ้าเลี้ยงสัตว์หรือว่าปลูกพืช ซึ่งหากมองในภาพรวมเนี่ยเรือนแพเป็นสถาปัตยกรรมไทยที่ถ่ายทอดชีวิตของผู้คนได้อย่างตรงไปตรงมาที่สุดโดยมีการลดทอนรายละเอียดที่ไม่จำเป็นของบ้านลงนะมีการเลือกใช้วัสดุที่มีน้ำหนักเบาโดยเฉพาะไม้ไผ่เป็นทุ่นลอยเพื่อไม่ให้หนักจนเกินไป สำหรับตำแหน่งที่วางตัวของเรือนแพก็มีพลวัตสูงนะมีการปรับเปลี่ยนไม่ได้ยึดติดที่ใดที่หนึ่งอย่างถาวร ขึ้นอยู่กับระดับน้ำที่ขึ้นสูงและต่ำนะบางจุดเนี่ยเรือนแพก็กระจุกตัวอยู่ใกล้กันพอให้เดินข้ามกันได้แต่บางจุดก็กระจายตัวออกห่างกันนะครับเช่น ในช่วงน้ำหลากเนี่ยเรือนแพก็อยู่กันกระจัดกระจายไม่แออัด แต่เมื่อถึงช่วงน้ำแล้งนะเรือนแพก็จะมากระจุกตัวที่แผ่นน้ำแคบๆก็กลายเป็นชุมชนใกล้ชิดที่ไม่ต้องใช้เรือในการข้ามไปมา ก็แสดงให้เห็นว่าเรือนแพก็คือชุมชนสองฤดูอย่างแท้จริง ในการต่อมานะครับ กาลเวลาก็มีการปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์แผนผังเมืองของพิษณุโลก มีความเจริญเติบโตขึ้นตามกาลเวลา มีความสะดวกสบายจากถนนที่ตัดทะลุตรอกซอกซอยมากขึ้น ทำให้การเดินทางทางบกสะดวกสบาย มีการให้ความสำคัญกับ รถยนต์มากขึ้นนะฮะ การเปลี่ยนแปลงนี้ค่อยๆดึงดูดชาวแพ นะทยอยย้ายบ้านเรือนขึ้นจากน้ำมาอยู่บนบกอย่างถาวร ซึ่งหลายคนให้เหตุผลว่าการเดินทางทางเรือไม่สะดวกเหมือนก่อนนะเพราะว่าการค้าการขายก็ขึ้นบกทั้งหมดนะมีการตัดเส้นสายทางรถไฟ เพราะฉะนั้นการขนส่งการค้าขายเชิงพาณิชย์ก็จะไปกระจุกตัวอยู่บริเวณริมทางรถไฟนะบวกกับค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมเรือนแพมีราคาสูงมากเนื่องจากวัสดุในธรรมชาติหายากขึ้นนะฮะโดยเฉพาะไม้ไผ่ที่เป็นวัสดุพื้นฐานในการทำทุ่นลอย ในสมัยก่อนเนี่ยไม้ไผ่ไม่แพงนะแต่พอเวลาเปลี่ยนเนี่ยก็แพงขึ้นหลายเท่าตัว ทางนี้เนี่ยนะครับไม้ไผ่ก็ต้องเปลี่ยนทุกปีเพราะเป็นวัสดุธรรมชาติที่ เสื่อมโทรมได้ ดังนั้นชาวเรือนแพนะครับจึงมีการคำนวณแล้วก็คิดว่า ปีหนึ่งเนี่ยอาจจะต้องเผื่อค่าซ่อมหลาย จึงคิดจะนำค่าซ่อมนั้นเนี่ยไปซื้อ บ้านที่ราคาย่อมเยาอยู่ดีกว่า เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายแฝงก็คือข้อเสียในการอยู่เรือนแพนะครับผนวกกับทางภาครัฐ มีนโยบายพัฒนาทัศนียภาพโดยรอบแม่น้ำน่านที่ไหลผ่านเมือง และการจัดการระบบสาธารณสุขให้ดีขึ้นเนื่องจากการขับถ่ายของเสียลงแม่น้ำโดยตรง นะทำให้มีการจัดระเบียบการตั้งเรือนแพและจัดสรรพื้นที่เฉพาะให้ย้าย ขึ้นไปอาศัยบนบก ดังนั้นเนี่ยจำนวนเรือนแพของจังหวัดพิษณุโลกจึงค่อยๆลดลงอย่างต่อเนื่อง ซึ่งปัจจุบันปรากฏหลักๆเพียงร้านอาหารและแพเชิงท่องเที่ยวตากอากาศเท่านั้นนะครับ อย่างไรก็ตามยังมีคนจำนวนหนึ่งที่ยังอาศัยเรือนแพและเลี้ยงชีพบนวิถีสายน้ำต่อไป นะ ปัจจุบันเรือนแพ ที่เป็นที่อยู่อาศัยดั้งเดิมชาวบ้านจึงแทบจะหาดูได้ยากก็เหลือเพียงส่วนน้อยอย่างที่กล่าวไว้ที่พยายามรักษาวิถีชีวิตเอาไว้ เรือนแพในจังหวัดพิษณุโลกอาจกำลังลดจำนวนลงจนเกือบจะหายไปจากสายตา แต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงอยู่เนี่ยไม่ใช่แค่เสาไม้ที่ผุพังหากแต่ว่าเป็นจิตวิญญาณแห่งสายน้ำที่สลักอยู่ในรากเหง้าของชาวเมือง นะเรือนแพก็คือบทเรียนที่สอนว่าการอยู่ร่วมกับธรรมชาติไม่ใช่การเอาชนะนะครับแต่คือการปรับตัวและโอบรับ ในวันนี้นะครับเมื่อเรือนแพเนี่ยได้เปลี่ยนจากบ้านมาเป็นเรื่องเล่า สิ่งที่ท้าทายชาวพิษณุโลกทุกคนนะคือการทำอย่างไรให้คำขวัญที่ว่า สองฝั่งน่านล้วนเรือนแพ ไม่ได้เป็นเพียงถ้อยคำในอดีตนะหากแต่ว่าเป็นแรงบันดาลใจที่จะรักษาธรรมชาติหรือว่าทรัพยากรต่างๆให้ใสสะอาดนะพอที่ลูกหลานจะสัมผัสถึงความอบอุ่นความรื่นรมความฉ่ำเย็นของแม่น้ำน่านได้อีกครั้งหนึ่ง ทุกท่านครับเราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการคุยเรื่องเก่าเล่าความหลังในวันศุกร์หน้าเวลาประมาณ แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ และทางเว็บไซต์ NURADIO ดอท เอ็น ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช สำหรับวันนี้ผมธนบัตรใจอินอาจารย์ประจำภาควิชาภาษาไทยคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ